สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นแมปนี้นะครับ เป็นแมปขับรถนะครับ เข้ากัน
ขัดโดน
ซึ่งเราเข้ามาอาจจะได้เดลิเวอรี่ <laughs> ไดอารี่มั้ง
ลาลี
reward มั้ง นั่นแหละ
ลาลี
ซึ่งก็ เราถ้าเรามีเงินเราสามารถไปซื้อรถได้ครับ ใครเข้ามาอาจจะมีรถให้เลือกก่อนนะครับ โอเค เร่งเสียงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เป็นเกมขับรถนะครับผม ซึ่งก็มีงานให้ทำด้วยนะครับ ซึ่งกด Z ก็จะเป็นการเปิดไฟเลี้ยวข้างซ้าย กด C ข้างขวา กด X เปิดทั้งสองข้างเลย ถ้าเราต้องการจะเปิดไฟหน้ากด L หนึ่งครั้งก็ได้ แต่บางคันก็กดได้2รอบนะครับ ซึ่งก็เราสามารถดูได้นะครับว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ และเราก็ต้องไปเติมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู ที่จองบ้านแล้วก็บนภูเขานะครับ เพราะว่าผมยังสำรวจแมปไม่หมด ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ทางขึ้นเมื่อกี้ไม่ต้องขึ้นนะครับ ขึ้นไปมันขึ้นไม่ได้ นี่นะครับเราขึ้นไป เราสามารถขึ้นไปได้ โอ๊ย ถ้าเราชนคนอื่นหรือว่าชนอะไรก็ตามนะครับ มันจะมีแบบนี้ ซึ่งเราสามารถเอาได้เลยนะครับ พอเราเอาใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ เราจะเลือกอันไหนก็เลือกก็แล้วแต่เรานะครับ ซึ่งเราสามารถขึ้นไปอีกได้ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นเลย แต่ครับใครอยากขึ้นไปต่อก็ขึ้นตรงนี้ได้เลย ซึ่งเราก็ขึ้นมาได้อีก แต่ รถใครขึ้นไม่ได้ก็ปล่อยมันเถอะ ซึ่งตรงนี้ก็ลงได้อย่างรวดเร็วเลย ว้าย แป๊บหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็จะมีบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีบ้านให้พวกเราจองได้ ซึ่งใครอยากจองก็จองมาเลย กด P เพื่อไอ้นี่นะครับ เพื่อ เบรกมือ ถ้าใครขับมาก็ดิฟได้เลย โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับ ถ้ารถใครสกปรกแบบผมนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ที่ล้างรถก่อน ซึ่งเกมนี้ก็กินเกียร์ดีนะครับผม ซึ่งถ้าเราผ่านตรงนี้มาครับ เราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ เราสามารถเข้าตรงนี้ได้เลย โดยตรงนี้จะเป็นร้าน อาหารได้เลยไหม นี่นะครับ ใครจะเติมน้ำมันก็เติมได้เลย เดี๋ยวผมเติมอ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารสามารถ เข้าไปเอาได้เลย นี่นะครับที่ล้างรถ ให้เข้าตรงนี้นะครับ แล้วเราเข้าไปเลย รถเราจะสะอาดเอี่ยมเลยนะครับผม นี่นะครับ ไป ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี เนี่ยครับแถวนั้นก็จะมีร้าน ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีไฟแดงนะครับผม ถ้าใครเห็นผมเปิดไฟเลี้ยวไม่ต้องถามผมนะครับ ผมเปิดเฉยๆแต่จริงเขาก็ไม่ได้บังคับเปิดหรอก นะครับเราก็จองบ้านได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไม่ดิ ลืมจะพูดอะไรนะ ก็คลิปจบแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย